BC-BAT Online Class
สวัสดีครับ วันนี้นะครับกับคลิปวิดีโอนะครับ เอกสารประกอบการเรียนการสอนวิชาขนมไทย อี พี ที่สองแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำขนมไทยนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นขนมไทยที่นิยมใช้ในเทศกาลแล้วก็ใช้ในงานมงคลนะครับ นั่นก็คือขนมชั้นนั่นเองนะครับ ตัวของขนมชั้นนั้นมีความหมายหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ดังนั้นจึงนิยมใช้ในงานแต่งงานมงคลนะครับสำหรับตัวขนมชั้นวันนี้เราจะทำขนมชั้นใบเตย ซึ่งสีที่ได้ได้จากการนำใบเตยมาคั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลย ก่อนไปดูส่วนผสมแอบใครนะอยู่ข้างๆคุณครูอ่ะแนะนำตัวหน่อยจ้า
ครับผมตาโต้ครับชื่อจริงชื่อเด็กชายวริศจึงเทพโสพล
ชื่อตาโต้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องนะครับปีหนึ่งนะครับ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ เรามาดูน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมนะคะ นางสาวพัชรพรพ่วงรอดค่ะ
นะครับ วันนี้มีทั้งน้องโมและน้องตาโต้เป็นผู้ช่วยของคุณครูนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราต้องมาทำขนมชั้นนะครับ เราต้องนวดขนมชั้นถึงสองสีนะครับอ่ะเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับผม ส่วนผสมที่หนึ่งนะครับ เราจะมีแป้งข้าวเจ้านะครับอยู่ที่หนึ่งส่วนสี่ถ้วยสำหรับตัวของแป้งข้าวเจ้านะครับ คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะทำให้ขนมเนี่ยอยู่ตัวได้ดียิ่งขึ้น แต่มันไม่มีความเหนียวนุ่ม ดังนั้นเราจึงมีการเติมแป้งมันลงไปอีกสามส่วนสี่ถ้วยบวกสองช้อนโต๊ะ คุณสมบัติของแป้งมันนะครับ จะมีความใสและมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นได้ดีเมื่อนำเอาแป้งทั้งสองชนิดมารวมกัน ก็จะอยู่ตัวดีและมีความเหนียวและยืดหยุ่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเรายังมีแป้งเท้ายายม่อมอยู่ที่หนึ่งส่วนสี่ถ้วยบวกอีกสองช้อนโต๊ะนะครับ คุณสมบัติของแป้งเท้ายายม่อม หลายคนบอกทำมาจากเท้าของยายม่อมเหรอ ไม่ใช่นะ มันทำมาจากมันเท้ายายม่อมนะครับ เป็นพืชชนิดหนึ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า arrowroot flower นะครับ คุณสมบัติคล้ายคลึงกับตัวของแป้งมันแต่มีความเหนียวและยืดหยุ่นได้ดีกว่า ดังนั้นวันนี้เราจะนำมาผสมร่วมกันนะครับ เพื่อให้มีเนื้อสัมผัสที่ดีขึ้น อีกตัวหนึ่งเทคนิคคุณครูจะเพิ่มแป้งถั่วเขียวลงไปแป้งถั่วเขียวอยู่ตัวและมีความใส ดังนั้นแป้งสี่ตัวเมื่อนำมารวมกัน อยู่ตัวใสเหนียวและนุ่ม เพิ่มเติมน้ำตาลนะครับอยู่ที่ หนึ่งถ้วยตวงบวกสองช้อนโต๊ะกะทินะครับสามส่วนสี่ถ้วย และน้ำตาลทรายขาวหนึ่งถ้วยบวกกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยเรามาดูขั้นตอนในการทำกันเลยครับผม ครับเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับขั้นตอนในการทำนะครับเราเริ่มต้นจากการใส่แป้งมันลงไปก่อนอ่ะใส่ลงไปเลยจ้าโอเคเอาวางครับต่อไปนะครับจะเป็นแป้งข้าวเจ้า เห็นไหมฮะปีหนึ่งยังคล่องแคล่วขนาดนี้ นะครับอ่ะต่อไป แป้งเท้าใหญ่ม่อม นะครับน้องทำงานได้คล่องแคล่วมากเลยนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะใส่แป้งถั่วเขียวหรือแป้งสลิ่มลงไปนั่นเอง ก่อนที่เราจะนวดนะครับเราจะ คนผสมแป้งทั้งสี่ชนิดให้เข้ากันก่อน ใช่ อ่ะทีนี้ แต่ละคนจะมีน้ำต่างสีกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นน้ำใบเตยคั้นเข้มข้น นะครับแต่อย่าเพิ่งใส่หมดนะจ๊ะค่อยๆทยอยใส่สำหรับ การใส่นะครับค่อยๆหยอดไปมือหนึ่งก็นวดไปดูจนลักษณะ เขาสามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับก็พอนะครับการที่เรานวดแป้งนะครับมันจะทำให้ลักษณะของขนมชั้นเรามีความเหนียวนุ่มและยืดหยุ่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นะครับตรงนี้ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆถ้าใครมีเครื่องตีไข่นะครับหรือเครื่องผสมพวกเครื่องทำเค้กอะสามารถใช้หัวตีรูปใบไม้ได้นะครับแล้วเอาสปีดต่ำๆแล้วค่อยๆหยอดน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับค่อยๆหยอดน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็นวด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 จนกระทั่งมันไม่ติดมือนะครับมีความนุ่มเหมือนติ่งหูเราเนี่ยแล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะกวนๆไป แต่ถ้าเกิด in case ว่าอุ๊ยอาจารย์หนูใส่หมดเลยเหลวเปลวเลยเป็นไรไหมไม่ต้องซีเรียสไม่เป็นไรจ้ะ นะจ๊ะ ส่วนผสมของครูนะครับง่ายๆทำง่ายๆ ไม่ซีเรียสนะประมาณนี้พอนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็นวดต่อไปอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หลังจากที่เรานวดไปแล้วนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเราก็จะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาช่วยทางฝั่งนี้บ้างนะครับนะ อ่ะเรา ใส่ลงไปให้หมดเลย เสร็จแล้วเราก็ นวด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 ตามไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆ นะครับนวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีเม็ดแป้งนะครับทีนี้บางตำรับเขาก็จะเอากะทิไปเคี่ยวกับน้ำตาล บางตำรับก็เอาแป้งไปนวดกับน้ำตาล ก็ได้แล้วแต่ ตำรับนี้คุณครูขอทำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเคี่ยวเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลไปเลยนะครับ นะ อ่ะใส่น้ำตาลลงไปลูกนะครับทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพร้อมใช้หรือยังไม่พร้อมใช้ก็คือตอนที่เรานวดเนี่ย คือมือเราสัมผัสแป้งอยู่แล้วนะครับเราจะนวดไปจนกว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วเราเติมกะทิเป็นลำดับสุดท้ายครับ อ่ะน้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไป อ่ะลูก สำหรับสัดส่วนของขนมชั้นนะครับมีอยู่แค่นี้เลยเห็นไหมครับว่า ส่วนประกอบในการทำขนมชั้นไม่ได้เยอะแล้วก็ต้นทุนไม่แพงและที่สำคัญถ้าเรานำมาขายเป็นธุรกิจรับรองว่าขายดีกำไรงามเฮงเฮงเฮง สำหรับขนมชั้นในวันนี้เราเพิ่มมูลค่าให้กับขนมชั้นให้มีความงามมากยิ่งขึ้นโดยการใช้พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้นะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับเป็นพิมพ์ซิลิโคนที่ทนความร้อนนะครับเราก็จะใส่ลงไปในลังถึงและนำไปนึ่งก่อนประมาณห้านาทีนะครับเวลาเราแกะขนมออกมาแล้วมันจะได้แกะง่ายขึ้นนะครับสมมุติว่าอันนี้นึ่งมาแล้วห้านาทีนะครับเราก็จะหยอดชั้นที่หนึ่งเป็นสีขาวนะครับก่อนหยอดคนรอบหนึ่งลูกนะครับเพราะว่า ตัวของแป้งอาจจะนอนก้นนะครับเพราะฉะนั้นเราคนก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะหยอดนะครับอ่ะตักลงไป นะครับ เสร็จแล้วเท ใส่ในพิมพ์ นะครับให้ครบทุกอันเลยนะครับสำหรับในการทำขนมชั้นตัวนี้นะครับชั้นที่หนึ่งเราจะนึ่งอยู่ที่ชั้นละห้านาที ชั้นที่หนึ่งที่สองที่สาม ห้านาทีชั้นละห้านาทีทีนี้ถ้าเกิดว่ามีชั้นที่สี่ที่ห้าที่หกก็ให้บวกเพิ่มไปอีกสองนาทีก็คือชั้นละเจ็ดนาทีนั่นเองทำแบบนี้จนกระทั่งเต็มพิมพ์นะครับเราก็จะได้เป็นขนมชั้นใบเตยที่มีความหอมนุ่มนวลเหนียวนุ่มและอร่อยอร่อย ทาดา สำเร็จเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับขนมชั้นนะครับที่อยู่ในพิมพ์ดอกไม้ของเรานะครับจัดเสิร์ฟออกมาได้อย่างสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยและที่สำคัญนะครับยังคงคุณค่าและเอกลักษณ์ไทยไว้ได้อย่างครบถ้วนสำหรับด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับพร้อมจัดจำหน่ายได้เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับดูดีมีคุณค่าสามารถจัดจำหน่ายได้เลยนะครับเป็นฝีมือน้องๆทั้งสองคนเลยนะครับจากน้องๆภาควิชาอาหารและโภชนาการนะครับหากใครมีข้อสงสัยติชมคอมเมนต์สามารถติดต่อมาได้ข้างล่างได้เลยนะครับและอย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับกับ BC-BAT Online Class นะครับและอยากรู้ว่าครั้งหน้าเราจะทำเมนูอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้าวห้า สี่ สาม สองสวัสดีครับ